โรงเรียนบ้านทุ่งนางโอก อ่อนอำนวยศิลป์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งนางโอก อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธร เขต 1 ได้รับการยกฐานะให้เป็นเอกเทศเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2469 เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลตับเต่า 2 วัดทุ่งอีโอก ปีพุทธศักราช 2490 เจ้าอธิการอ่อนจิตตธัมโม เจ้าอาวาสวัดทุ่งอีโอก พร้อมด้วยนายหวน หูตาชัย ครูใหญ่ในขณะนั้นได้ร่วมกับชาวบ้านปลูกสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ เพื่อแยกโรงเรียนออกจากวัด ในปีพุทธศักราช 2491 และเปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนบ้านทุ่งนางโอก อ่อนอำนวยศิลป์ โดยนำชื่อเจ้าอธิการอ่อนจิตตธัมโม ผู้อุปการะต่อโรงเรียนมาเป็นชื่อต่อท้าย ปัจจุบันโรงเรียนบ้านทุ่งนางโอก อ่อนอำนวยศิลป์ มีพื้นที่ 3 แปลง คือ แปลงที่ 1 มีเนื้อที่ 4 ไร่ 41 ตารางวา ปัจจุบันใช้เป็นที่ตั้งโรงเรียน ประกอบด้วยอาคารเรียน 4 หลัง ห้องน้ำ 3 หลัง โรงอาหาร 1 หลัง ห้องสมุด 1 หลัง ห้องพยาบาล 1 หลัง ห้องสหกรณ์ 1 หลัง โรงจอดรถ 1 หลัง สนามเด็กเล่นและลานกีฬาอเนกประสงค์ แปลงที่ 2 มีเนื้อที่ 4 ไร่ 22 ตารางวา ปัจจุบันใช้เป็นสนามกีฬาของโรงเรียน ซึ่งเป็นที่ทราบและเรียกกันคือสวนหลวง แปลงที่ 3 มีเนื้อที่ 2 งาน 26 ตารางวา ปัจจุบันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าและเตรียมการพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนบ้านทุ่งนางโอก อ่อนอำนวยศิลป์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 127 คน ข้อมูล ณ วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 มีห้องเรียนทั้งหมด 11 ห้อง ภายใต้การนำของ นายณัฐพร ทองพูน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งนางโอก อ่อนอำนวยศิลป์ คนปัจจุบัน และคณะครูบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 16 คน ได้แบ่งงานเป็น 4 กลุ่มงาน คือ งานบริหารทั่วไป งานวิชาการ งานบุคคล และงานการเงินงบประมาณ ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า สุโข ปัญญา ปฏิลาโภ คือ ความรู้ ภูมิปัญญา นำพาสุข โดยมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ ตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช 2551 ปรับปรุงพุทธศักราช 2566 เป็นแนวทางในการเสริมความรู้และพัฒนาการในแต่ละช่วงวัย เพื่อส่งเสริมและเตรียมความพร้อมของผู้เรียนให้พร้อมต่อการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นไป นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียนในทุกมิติ ให้ผู้เรียนมีความรู้คู่ความดี นอกเหนือจากวิชาการยังส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคม โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุขเมื่ออยู่ในโรงเรียน ในการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนได้มีการกำกับติดตาม และส่งเสริมการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น ตลอดจนการวัดผล ประเมินผลการเรียนรู้ในทุกมิติ ทำให้ปัจจุบันโรงเรียนมีนักเรียนเพิ่มขึ้นตามลำดับ นอกจากการเรียนการสอนแล้ว โรงเรียนบ้านทุ่งนางโอก อ่อนอำนวยศิลป์ ยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีความขาดแคลนทุนทรัพย์ และส่งเสริมให้ได้รับทุนการศึกษาต่างๆ เช่น ทุนปัจจัยพื้นฐานเสมอภาค ทุนนักเรียนยากจน ทุนนักเรียนยากจนพิเศษ โครงการนมนักเรียน โครงการอาหารกลางวันอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายที่ว่า เรียนดี มีความสุข ด้วยปณิธานที่แน่วแน่และแนวทางการขับเคลื่อนการศึกษาที่ชัดเจน ตลอดจนการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ทำให้การพัฒนานักเรียนในทุกช่วงวัย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนมีความรู้ ภาคภูมิใจในภูมิปัญญา พร้อมที่จะศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปอย่างมีความสุข